สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนักข่าวอินดี้นะครับวันนี้ก็จะพามาเปิดวาร์ปน้องคนนี้ครับชื่อว่าน้องฟ้าต้องบอกเลยนะครับว่าเฮ้ยดูผ่านๆเนี่ยนึกว่าลิซ่าครับแต่งยังไงให้เหมือนลิซ่าสุดยอดไปเลยครับมองผ่านๆนึกว่าใช่ ก็รูปภาพนี้นะครับโพสต์โดยเพจ Blackpink วาย จี Thailand นะครับส่วนเครดิต Facebook หรือว่าเครดิตคนถ่ายรูปภาพอะไรแบบเนี้ยก็จะอยู่ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆสามารถตามไปดูกันได้นะลองไปติดตามรับชมผลงานของพวกเขาดูนะครับ อลองดูนะครับเนี่ย นี่โพสต์โดยเพจ Blackpink วาย จี Thailand นะครับอ่า โอ้หน้าสวยจริงๆนะหุ่นก็ดีนะเพื่อนๆลองดูนะลองติดตามหุ่นเขาดูนะ เนี่ย หุ่นดีมากอ่ะ เออ เป็นไงฮะ อ่ะโอเคครับขอถามท่านผู้ชมเลยแล้วกันนะครับว่าเหมือนลิซ่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะ ลองดูนะลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาดูนะครับว่าเหมือนลิซ่ากี่เปอร์เซ็นต์ โอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปวันนี้นักข่าวอินดี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ